มาต่อกันจาก อี พี ที่แล้วนะคะว่าฮวงจุ้ยทางเชื่อมส่งผลจริงหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ Talk Sense by Aur's Diary นะคะวันนี้เราจะมาต่อกันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยทางเชื่อมนะคะ
สวัสดี ค่ะ
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงว่าถ้าเรามีบ้านติดกันนะคะ แล้วเราทำทางเชื่อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเชื่อม บันไดเชื่อม ทางเดินเชื่อมอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะส่งผลยังไง เพราะว่าบางที่ก็บอกว่ามันจะดีนะ เพราะมันทำให้พี่น้องสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นเชื่อมกันนะคะ บางที่ก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามันติดกันเนี่ยมันไม่แยกออกจากกัน มันจะกัดกัน มันจะทะเลาะกัน ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าตกลงแล้วว่ามันเป็นยังไงทั้งทางเชื่อมทั้งทั้งชานเชื่อม
ม้าเคยสอนกันแล้ว
พูดไม่ชัดแล้วเนี่ยเชื่อมเชื่อมเนี่ย
<laughs> เอ่อม้าเคยสอนกันแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ทางเชื่อม แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือหลังคา
ค่ะ
ใช่ปะ
อืมใช่
เพราะว่าถ้าหลังคาผิดคนที่ได้ประโยชน์ คือคนที่หลังคาได้เงิน
อืม
<laughs> คนที่เป็นหลังคาเสียเงิน <laughs> ก็จะมีความรู้สึกว่า
ทำไมวะ
ทำไมกูเสียเงินจังอะไรอย่างนี้ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเวลาดูมันก็ต้องดูหลังคาเนาะ เพราะว่าทางเชื่อมมันคือการทำหลังคา
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติว่าหลังคาข้างบนแล้วน้ำมันหล่นลงมาใส่ทางเชื่อม แล้วมันหล่นลงพื้น ซึ่งปกติเขาจะไม่ยอมเขาก็จะมีรางน้ำ
ค่ะ
แล้วก็จะไปใส่ใช่ไหมทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่ารางน้ำน้ำไปอยู่ที่ไข่
อืมเหมือนซับไปตกที่บ้านใครอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วลองนึกสภาพดิเป็นพี่น้องอ่ะ แล้วเป็นทางเชื่อมพี่น้องอ่ะ แต่แบบพี่หรือน้องต้องให้พี่อ่ะ
เออ
มันก็ต้อง
มันก็จะทะเลาะกันว่าแบบสมมติว่าสมมติว่าเป็นบ้านอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเชื่อมไปแล้วสมมติว่าน้ำเนี่ยมันมันตกมันตกใส่หลังพี่แต่มันเทไปหลังน้อง
อ๋อ ใช
นั่นก็หมายความว่าอีพี่ก็ต้อง
่ หาให้ก็ต้องน้องใช
เปน้องถูกไหมหรือ่บ้านหรือไปตกน้อง
ใช่เลย
และเอ็นไปหาพี่น้องก็ต้องมาดูแลพี่
ใช่
อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบมันต้องดูที่หลังคาเว้ย อันเนี้ยบอกได้เลยว่าถ้าคนที่ไม่เก่งฮวงจุ้ยอ่ะก็จะงง เพราะว่ามันก็จะเรียนมาสองศาสตร์ว่า อ้าว ทางเชื่อมก็เหมือนที่พี่ล้วนพูดเมื่อกี้นี้ว่ามันมีหมอดูฮวงจุ้ยสองคนเหมือนมาทะเลาะกัน
อืม
ก็คือถ้าไม่ได้เรียนจากจริงๆ เขาก็จะเข้าใจว่าทางเชื่อมไม่ดี ทางเชื่อมมันไม่ใช่ มันอยู่ที่หลังคา
อยู่ที่หลังคาว่าหลังคามึงเชื่อมยังไง
อืม ใช่ทีนี้ถามว่าเรือนโบราณทางเชื่อมห้องหรืออะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าเหมือนค่ะ อ่านทุกอย่างอ่านจากหลังคาค่ะ
แล้วถ้าทางเชื่อมนั้นไม่มีหลังคาเป็นสะพานดุยๆไปเลยแบบบ้านหนูกับกันนะไม่เห็นนะบ้านหนูกับกันก็ดุยๆไปเลย
อ่าถ้าไม่มีหลังคาไม่มีผลไง มาถึงยอมให้สร้างไง แต่ถ้ามีหลังคาก็ต้องมาคุยกันว่าจะเอาหลังคาประเภทไหนเพราะมาไม่อยากให้ลูกทะเลาะกัน
อืม ไม่ต้องมีกลางร่มเอา ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆอ่ะจริงๆเวลาเราดูเนี่ยที่เราต้องดูหลังคาเนี่ยเพราะว่าเราเคยทำ อี พี ไปแล้วว่าหลังคาเนี่ยมีผลกับบ้านแล้วก็มีผลกับทรัพย์นะคะเพราะว่า
คือมนุษย์อ่ะมันมีความโลภ
เราถือว่า น้ำคือทรัพย์ถูกไหม
ใช่ถ้าเกิดว่ามันมีผลกับเงินนะเนาะ
อืม
คนมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันมีผลกับเงินทำไมพอมันทำหลังคาไปให้อีกหลังนึงรวย
อ่า
อีกหลังนึงต้องเป็นคน support มันก็ไม่แฟร์
มันก็ไม่แฟร์
มัน สักพักมันก็จะเกิดการทะเลาะกันแค่นั้นเองแต่ถ้าหลังคาทำเป็นมีไปเถอะทางเชื่อมไม่มีใครเขาว่าหรอก
ใช่หรือไม่ไม่ไม่มีหลังคากลางร่มอ่ะ
เออใช่ค่ะ
ไม่แต่คนส่วนมากเขาก็จะทำเชื่อมอย่างบ้านไต้หวันอ่ะ
อืม
อ่าเขาก็มีทางเชื่อมจำได้ว่าที่ม้าบอกเขาอ่ะ
อืม ใช่
อืม
ที่มาจงใจให้อันนั้นมีทางเชื่อมเพราะว่าข้อที่หนึ่งเขาอยู่กันสองคนผัวเมีย
อืม
มันเชื่อมได้เงินผัวไปอยู่เงินเมียไม่มีปัญหาไง เมียเก็บเอาจะยอมรับปะล่ะ
ก็จริง เออ
ถูกปะ
อ่ะถ้าสมมติไม่ใช่พี่น้องกันแต่เป็นบ้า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 นใหญ่บ้านกูรวยบ้านกูหลังใหญ่ก็ถ้าสมมติว่าคุณอยู่คนเดียวคุณไม่ได้ไปแบ่งกับใครสมมติว่าบ้านทั้งสองอันน่ะเป็นเอกสิทธิ์ของคุณทั้งคู่ก็
คือ เออ ทำไปเถอะ
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นเจ้าของเนี่ยก็อย่างเช่นบ้านไต้หวันเนี่ยที่เราให้เขาเพราะว่าบ้านหลังหลังนี้กับหลังนี้ก็ของเขาทั้งคู่แหละ
เขา เขาเขาเป็นผัวเมียกัน
เออ
แล้วเขาไปซื้อหมู่บ้านแล้วมันมีบ้านหลังใหญ่แล้วมันก็มีเรือนเล็ก
อืมเขาก็เลยทำทางเชื่อม
แล้ว เราถามเขาก่อนว่าอันนี้คนใช้อยู่หรือเขาอยู่ถ้าเป็นคนใช้อันนี้ไม่ควร
อืม
เพราะว่านั่นหมายความว่าคน
เสมอ
เออมึงต้องเอาเงินให้คนใช้ตลอดไม่ใช่เรื่องป่ะ
เสมอตัว
เออแต่พอเขาบอกว่าย่าอยู่ตัวเขาอยู่มาม่าก็เลยบอกว่าก็ทำทางเชื่อมไปเลยเพราะว่ามัน
อืม เขาต้องดูแลอยู่แล้ว เงินย่ามาอยู่กับเรามันดีไง
ใช่
<laughs> ถูกไหม
เออ
อ่า
นึกออกมามันก็ต้องอยู่ที่ว่าใครเป็นคนได้เงินไง
อืมอยู่ที่ว่าอันนี้ก็คือถ้าเป็นทางเชื่อมเนี่ยต้องดูที่ว่าใครเป็นเจ้าของเจ้าของมีหนึ่งเดียวหรือเจ้าของมีสองคนแล้วก็ทำเป็นหลังคาหรือทำเป็นทางเชื่อมเฉยๆ
ใช่ใครเป็นคนได้เงิน
นะคะต้องมาดูกัน ไม่ใช่แค่ว่ามีอันมีอะไรมาเชื่อมสองตึกแล้วบอกว่าจะทะเลาะกันจะตีกันหรือจะดีมากอันเนี้ยมันมันไม่ใช่ต้องดูองค์ประกอบองค์รวมหลายๆอย่างนะคะ
ไม่ใช่ ใช่ นะก็ต้องดูตรงนี้ก็อย่างที่พูดอะคือการทะเลาะไม่เกิดหรอกถ้าผลประโยชน์มันแบ่งลงตัว
อืม
แต่ผลประโยชน์แบ่งไม่ลงตัวการทะเลาะก็จะเกิดขึ้นนะ
อะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมดอะถ้ามันไม่พอใจอะ
ใช่ ดังนั้นก็อยู่ที่หลังคานะคะอยู่ที่ว่าน้ำไปลงที่ไข่
อืมเพราะฉะนั้นจบ
ใช้คำนี้ดีกว่า
อี พี นี้นะคะทุกคนก็ย้อนกลับไปดูหลังคาแล้วก็รางน้ำนะคะเผื่อทุกคนจะเก็ตมากขึ้นโอเคค่ะ
จริง ใช่